จะย่างที่สี่แล้วก็เป็นที่ปากมดลูกขึ้นมาสี่เซนรักษามามาหลายที่หลายแห่ง ก่อนจะมาเจอตัวนี้หนูอาการอะล่อแร่หมอบอกว่าไม่มีทางรักษาแล้ว ด้วยเหตุผลใดหนูก็ไม่รู้ อาจจะด้วยหนึ่งหนูหมดเงิน สองคือว่าหนูอาการเยอะ จนหนูต้องกลับมาอยู่บ้าน ต้องอาศัยวัดอยู่ เพราะว่าไม่มีเงินแม้กระทั่งจะซื้อผ้าอนามัยยังไม่มีอ่าประมาณปีหกสิบโดยการแนะนำของน้องแฟนแล้วก็พี่หลอกไก่อาสยาม ก็มาเจอตัวนี้ ตอนนั้นน่ะหนูบอกเลยเลยว่าหนูเหมือนเหมือนตายไปแล้ว เพราะว่าหนูนอนอยู่ข้างเมรุที่วัด หนูคิดเลยว่าชีวิตของหนูที่เหลือ ขอทำบุญก็ได้ ให้มันอยู่ มีบุญก่อนที่จะตายนานมันเข้าก้อนที่คอเนี่ยมันเริ่มจะแตก ก้อนที่คอมันเริ่มจะแตก อ่า แล้วก็ที่จักแร้ด้วยมันเริ่มจะแตก แตกส่งกลิ่นเหม็นเน่าจนทุกคนรังเกียจไม่กล้ามากินข้าวกับหนู
เพราะว่าเขาหาว่ามันเหม็นเน่าเป็นหนองแล้วมันเหม็นมาก ตรงนั้นมันเหม็นจนเขารังเกียจหาว่าหนู เหมือนเป็นโรคร้ายอะค่ะ
ทานไปประมาณสามชุดก้อนที่คอเนี่ยมันเริ่มยุบ มันเริ่มยุบ ยุบแล้วก็ทีนี้ หมอถามว่าก้อนเนื้อมันหายไปไหน หนูก็บอกหมอ หมอบอกว่า ทำอะไรมาไหมบอกไม่ทำอะไรทั้งนั้น หมอบอกหนูบอกว่าหนูทานเซอร์นิตินมา หนูทานเซอร์นิตินเนี่ย ก้อนเนื้อสี่เซนที่มันมันงอกออกมาในมดลูกอ่ะ มันขับมาเป็นเนื้อเลย ขับมาเป็นเนื้อจริงๆ หนูยังโทรหาน้องแฟร์ว่าแฟร์นี่มันมีเนื้อออกมานะ มันเป็นเนื้ออะไร มันมันมันเหมือนกับเนื้อขาวๆอ่ะ เป็นเนื้อเลย มันแต่ว่าไม่ใช่มันขับเป็นก้อน มันขับมันขับมาทุกวันนะ วันละนิด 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 มันขับมาออกเป็นเนื้อเลย ติดคือออกมาเลย ก็เลยคิดว่า เฮ้ยแฟร์นี่มันเนื้ออะไรนี่มันออกมาเนี่ย แฟร์ว่าพี่รุ้งกินไปเหอะใจเย็นๆลองทานดูก่อน ทานไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องตกใจนะหมอยังงงเลยว่าไม่ได้ผ่าตัด ไม่มีแผลร่องรอยการผ่า แล้วเนื้อมันหายไปไหน หนูบอกเนี่ย ตัวนี้เลย เซอร์นิติน ก้อนเนื้อมันหลุดไปที่